บรรยากาศยามแลงนะคะ กลับบ้านกันแล้ว ตกสองรอบ รอบบ่ายสองรอบเลย ตอนเช้าได้ทำงานอยู่ เนี่ยพระอาทิตย์ตกแล้วนะเนี่ยกกอกนะคะเนี่ยสี่โมง อืมฝนตกน้ำเยอะ อันนี้เป็นภูผาแอกนะ ไม่เคยเห็นพระอาทิตย์แดงนะคะ ได้แค่นี้ละ ข้าวงาม นาป้าบุ๋ม ค่อยๆไปเด้อ ตาบุ๋มไม่ใส่ตวงอ่ะ
แกไปเหลือมัน เขาใส่ทางเทิงแล้ว
เดี๋ยวมันก็มา มันคานลง
โอ้ยกขี้ยางให้เรียบร้อย
อืม น่ะเตรียมกรีดแล้วหนูแกลงมือแล้วหนู หนู
เออดีเว้ยต้นยางส่วนนี้ไม่เปียกนะหมู่ หมู่อื่นเขาเปียกส่วนนี้ไม่เปียกเนาะ แสดงผลในบ้านมีแหงก็เหมือนกัน ยางส่วนนี้ไม่เปียกน้ำขาวดีจริงๆ
เอา เอามาขาย เอ๊ะพี่ เราประกอบโลกขายนี่แล้ว
อย่าหัวมันเราขายโลกเขาไม่ขาย
ก็ได้สามมีดมาขายแล้ว
ขนาดสามมีดก็ยังได้เลย ได้เป็นสิบถังสามมีด ต้นไม่เปียกที่ทั้งห้วยประสานห้วยประสานแห้งหัวฝุ่นนี่นะ
โอ้สิบเด็กคักเด็กแน่ใช่ปะ
ปีหน้ามันไม่เอามาลงนี่บ่ดินแดงนี่เหรอ ให้มันถมหนาๆนี่ ยามรถจมให้มันจมครึ่งล้อคนล้อไปเลย เอามาถมหลายๆปีหน้า
ปากดี
เออ จมมันจมฮอดเคียงรถถูก
เงาบอม
ว่าเอาดินดิน เหนียวใต้บาดาลคุณมาถมมันก็เละเลย
อ้าวก็หน้าดินเขาเอาหมดแล้วก็ได้แบบนี้แหละ ทางตรงไหนก็ขาดนะปีนี้ฝนดีฝนทุกวันทุกวันทุกวันเลย ค่อยๆเดิน ลึกมากมอไซค์ลงไม่ได้
ไร
มอไซค์ต้องไปขอบขอบ
ไร
พรุ่งนี้บอกมันที่ถ้ามันจะเอามาน่ะปุ๋ยอ่ะ มันจะเอามาไหมอ่ะ
เอามาทำไมมันจะ
มอกเดินตรงกลางเดี๋ยวมอกอย่าไปเดินแคมแคมนะมอก
เฮ้ย
มันหลุมลึกอ่ะเดี๋ยวมันเด้งลง
มันไปใส่
มันไหลลงนี่นะนี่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  โอ้โห อยู่กลางๆไว้อะไรก็ช่างมันเถอะอาจารย์เอาหินมาลงบ่ เอ้าโอ้โห ขาดมานิดเดียวไม่คุ้มนะชีวิต ทำไมเขาต้องเอาน้ำมาลงตรงนี้ทำไมไม่เอาลงทุ่ง ของตัวนู้นน่ะ
ลงไม่ได้หรอกมันมาจาก ถึง
ไม่เอาลงนาประบุ่มนู่นน่ะ งั้นก็เอาลงฝั่งนู้นก็ได้นู่นนู่นห้วยฝั่งนู้นน่ะมันมีห้วยรองรับทุกสาย
เก่า
ฮะ
ทางเก่ามั้ง
โอ้โอ้
ทางเก่าไปเปลี่ยนทางน้ำไม่ได้หรอก
ทำไมจะไม่เปลี่ยนได้พ่อแบมยังเปลี่ยนได้เลย โอ้ใครจะเก่งถ้าพ่อแบมเปลี่ยนทางน้ำได้ แต่มองบอกเปลี่ยนไหมเปลี่ยนได้สิ
มันลงมาทั้งถึงถึง
ลงมาทางเทิงก็เอาลงนาตัวนู้นเนี่ยเอาลงสระแกนะ พูดถึงแล้วน่ะ คันหัวมากเลย ร้อน หัวเปียก ไม่ได้กินกาแฟบ่ายนะวันนี้ลงแรงเลยปวดหัวแล้ว แต่ก็ไม่ได้กินกาแฟบ่ายมาหลายวันแล้วกินแต่ตอนเช้า กินวิตามินอันนั้นนะไม่รักกินวิตามินตับปลาน่ะนะ กินก่อนอาหาร แล้วมากินข้าวแล้วกินกาแฟ ถ้าไม่ได้กินกาแฟบ่าย ถ้ากินกาแฟบ่ายมันจะสดชื่น คันหัว สวยไหมตอนเย็น อากาศตอนเย็นอากาศไม่ใช่คนสวยอย่ามาหาเรื่อง น้ำอ่างฝนตก น้ำไปไหนไม่ได้ทำไมแกไม่เอาลงทางโน้นเนาะ <laughs> น้ำขังเลยตรงนี้มันต่ำเขาถมทางขึ้น ไปนี้ก็เป่าผมให้มันแห้ง ถ้าพ้นตรงนี้เราก็สบายอะ ถ้าพ้นตัวที่ศาลจะปูไปก็สบาย
สบายเดี๋ยวมืดหมองโถมนั่นเนาะ
เออไม่แต่คอนกรีตแล้วบัดนี้
โอ้
ปีนี้หน่อไม้เป็นด้วงเยอะ ไม่มีแต่หน่อไม้ด้วง โอ้ย โอ้ยฝนตกแรงทางห้วยบางทรายมอกงูน้ำเยอะอะ
เยอะเลย
เยอะดิขึ้นกว่าเมื่อเช้าตั้งเยอะ
เยอะไปเลย
ฝนตกแรงข้างบน
เยอะไปเลย
เนี่ยทางเละมากเลย โอ้โหไปยาก โอ้โห ดูดิลุยๆเลย น้ำห้วยบางทรายเยอะอืม อู้ตรงนี้เป็นขี้เลนเลย เป็นบุงขี้เป็ดไปเลย เอ้าทำไมเขาตัดท่อทิ้งล่ะบอก ฮะ ไม่ไหลแล้วเหรอ
ไหน
เอ้าเขามีกี่ท่อล่ะ มุดบนมุดดินมุดหน้าอยู่
เขาจะใส่ใหม่หรอมั้ง
บ่
ท่อเก่าก็มันอยู่ที่เดิม
วางท่อใหม่เลยเนาะ
มันก็ได้ละสามสี่ร้อย
หึ
มันก็ได้ละสามสี่ร้อย
วันละห้าร้อย ช่างก็จะเขาได้ก็ให้เขาทำเอา เราก็กินน้ำหน่วยจ่ายสามบาทก็พอ ยุ่งเขาหรอก ใครอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะเราช่วยได้แค่ไหนเราก็ช่วย หมดความลำบากแล้ววันนี้ ตะกี้นะโอ้ยตรงนี้ก็ลำบากตรงโน้นก็ลำบากอ่ะก็จน จนพ้นต้นมะม่วงน่ะ อืม
ว่า ตักพักไปตักหน่อยเดียวเลย
เอา มันเอาหน้าเดียวแล้วกลับบ้านเหรอ แจ้งเลยนี่ผู้พระเอกโล่งละ มันไปซื้อยางเหลือเขามาปลูกวะอันนี้นะคิดว่ายางเหลือเขานั่นเอง ยางเหลือลานเขานะมันซื้อมาปลูก อืมตัดทิ้งตัดทิ้งเลยผู้โท ถึงบ้านแล้วสบายแล้วบ้านนี้ ไป <laughs>
ว่า มันก็ได้ที่สมดินมันนี่
เออ
น้ำเจ้ามันก็ไม่มี
ดินมันมาจากไหนอ่ะ
ไอ้ถู
ฮะ
แล้วมันเคยได้ดินขึ้นมาอยู่บนนี้ทุกที่มันเคยไม่มี
มันไม่มีดินน่ะ ทำไมเอาเดี๋ยวมันเอามาเทเหรอ เขาเอาดินมาเทมอกนี่ เออนี่ไงลุงยุเอาขึ้นมาจากตรงนี้แมคโครมาลูดเหรอ
รถไถ
รถไถใหญ่เหรอ ใช่เหรอมอก ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเอาเลยว่ายางยางข้าวสวย ข้าวป้าต้อยกำลังจะได้เกี่ยวแล้วเด้ออันนี้ข้าวงานเขา ข้าวเจ้ามันละมองอันนี้นะ
จัก
ทางนาฝนบ้านฝนตกไม่แรงนะ
โอ้ที่ยิ้มฮอดนี่แล้ว
ฮะ
ที่ยิ้มฮอดนี่แล้ว
เอาไว้เถอะละมันไม่ได้
ว้าป่าเต็มโต้งเลย
บรรยากาศดีมากเลย ข้าวปลากำสุกแล้ว ถ้าข้าวหนูไม่เป็นไรก็เหมือนข้าวปลากำนี่แหละ เนี่ย
โอ้งานนี้หยดแล้วนี่
ของเราหยอดก่อน จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว ทำไม่คานเหรอ ทำด้ามเสียมบอก